อ่ะคือน่ารักหน่อยนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือว่า เราไม่ได้ทิ้งนะคะคือว่าก็พี่ก็ต้องขอโทษทีหนึ่งว่าว่าสามวันนี้ไม่ได้มา คุยกันเลยนะคะนี่ก็เพิ่งกลับมาจาก สภา นะคะที่เป็นเรื่องของกรรมาธิการเพราะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเป็นความตายของเราเหมือนกันเป็นเรื่องของงบของเราก็คิดว่าพี่ๆน้องๆคงเข้าใจ นะคะแต่ ในบรรดาพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มีตัวจริงมั้งคะมั่งไหมคะที่จะต้องไปรันไทยคิดจริงๆที่จะต้องทำงานนี้จริงๆอะค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็ตัวจริงเสียงจริงกันหมดนะคะซึ่งความจริงแล้วตรงนี้เนี่ยจุดประสงค์ใหญ่ที่เราอยากจะให้มาที่นี่นะคะก็คือว่าสามวันที่ให้มาเนี่ยอยากจะให้มารู้จักกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับทีม ไอ ที ตั้งแต่วันจันทร์หรือว่าทีมบรรณารักษ์เมื่อวานแล้วก็ทีมกิจกรรมวันนี้เพราะก็ถือว่าเราเป็นการสร้างความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ย เราก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมอาชีพตอนนี้เนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ เราจะสานความฝันต่อด้วยกันนะคะก็ทราบว่าการการการอบรมครั้งนี้เนี่ยสามวันนะคะ ไม่ได้เข้าข้างน้องนะคะแต่ว่าน้องเขาก็เกรงกันมากนะคะเพราะว่าพวกนี้ก็ไม่ใช่วิทยากรมืออาชีพพวกนี้นี่เป็นนักปฏิบัติทั้งนั้นนะคะเขาก็เตรียมตัวกันมาเต็มที่ซึ่งบางทีไอ้การที่เขาเตรียมตัวกันมาเต็มที่เนี่ย ก็อาจจะเป็นทฤษฎีมากไปนิดนึงนะคะก็คือว่าฉันจะต้องแสดงภูมิโอ้โหแบบเนี่ยนะฉันรู้มากฉันรู้จริงอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งเขาก็รู้จริงๆแต่ว่าสิ่งที่เขารู้จริงเนี่ย ที่ลึกกว่านั้นคือเขารู้จากการปฏิบัติเขารู้จากสามปีกว่าที่เราปฏิบัติมาที่นี่จะถามว่า พี่หรือว่าน้องๆทั้งหลายเนี่ย รู้มากกว่าคนที่นี่ไหมก็คงไม่ใช่แต่ถามว่าเอ่อเรามีประสบการณ์ที่เราทำงานกับเด็กในลักษณะของงานทดลองงานเชิงวิจัยตรงนี้นี่เราอาจจะมีภาษีดีกว่านิดนึงนะคะในแง่ถึงความเข้าใจว่าถ้าหากว่าเอ่อเราจะนำกิจกรรมนี้เนี่ยไปทดลองกับน้องมิกกี้น้องมินนี่แบบเมื่อกี้นี้ที่เราก็เชิญน้องมิกกี้น้องมินนี่ตัวเล็กๆมาให้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ได้สัมผัสจากประสบการณ์จริงว่าห้องสมุดไทยคิดนี่ก็เป็นห้องสมุดที่ มุ่งเป้าหมายที่เด็กไม่เกินสิบสองอย่างเก่งก็สิบห้าเพราะว่าเกินสิบห้าเนี่ยเขาคงไปดูอย่างอื่นแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยลักษณะของการปูพื้นฐานลักษณะของในการที่จะทำให้เด็กมีพัฒนาการขึ้นในลักษณะของทฤษฎีเนี่ยแล้วก็ในลักษณะของงานวิจัยที่ทาง TK เคยทำมาเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะบางคนก็อาจจะคิดว่าเออถ้าบอกว่าไปถึงไทยคิดไปแม่แจ่มนี่เฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าวะกุ้งก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมแต่พี่เชื่อมือกุ้งนะคะพี่เชื่อมือพี่เชื่อความมุ่งมั่นของกุ้งนะคะในที่นี้เนี่ยเราก็อาจจะบางคนก็อาจจะคุ้นเคยกับพวกเราดีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เดินสายกันไปพอสมควรที่จะไปดูในเรื่องของท้องถิ่นในเรื่องของห้องสมุดที่เป็นห้องสมุดประชาชนจริงๆหรือแม้กระทั่งเป็นห้องสมุดโรงเรียนแต่ว่าเราก็คงไม่ได้เห็นทั้งหมดนะคะก็คงจะเห็นเพียงแต่เศษเสี้ยวนิดนึงนะคะแต่ก็ได้สร้างความเข้าใจ บางส่วนซึ่งเราก็เข้าใจว่าพี่ๆน้องๆที่นี่อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะพอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำได้หรือไม่นะคะการอบรมครั้งนี้มันไม่ใช่การอบรมครั้งสุดท้ายนะคะแล้วก็จากตัว contact list นะคะคือตัวที่เป็นรายชื่อแล้วก็อีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ไอ ที น้องๆบรรณารักษ์หรือว่าน้องกิจกรรมที่นี่เนี่ยนะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้ทุกเวลานะคะในกรณีที่ว่ามีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าน้องๆบรรณารักษ์แล้วก็น้องๆ ไอ ที น้องๆกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย พี่อาจจะต้องขอฝากนะคะว่า เมื่อเปิดบริการแล้วเนี่ยน้องๆพวกนี้อาจจะไป พี่ฝากไปทำงานด้วยนะคะสัก สองสาม วัน สามสี่ วันนะคะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเพราะว่า
เอาคืน
ได้โอกาสเอาคืนนะคะตรงนั้นนี่ได้โอกาสเอาคืนเลยใครที่แค้นใครเอาไว้เนี่ยนะคะก็หมายหัวกันเอาไว้ได้เลยดินสอที่ถืออยู่ในมือไอ้ปากกาสินะคะที่เป็นมือเนี่ยทำไมถึงมีข้างเดียวนะคะถ้ามีสองข้างถ้ามีสองอันมันคือการยอมแพ้แต่ถ้ามีข้างเดียวคือเราสู้และเราจะสู้ร่วมกันตอนนี้ก็ถึงคำถามแล้วนะคะคำถามแล้วว่าใครมีคำถามอะไรบ้างใครอยากจะบ่นใครบ้างไอ้เบนมันอ้วนเกินไปหรือเปล่าวัดมันดำไปไหมไอ้อัดมันผอมไปไหมมีใครที่แบบว่าทำให้เราเกิดความรู้สึกคับแค้นใจนะคะตรงนี้อธิบายแล้วก็บรรยายความรู้สึกมาได้เลยนะคะคือว่าเราจะได้ถือว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้ไปปรับกระบวนการของเราอีกทีนะคะว่าลักษณะของการทำงานลักษณะของการที่ว่าเราจะมาแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในในระยะต่อไปเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรนะคะดีไหมคะ คือ อ้าวจะเริ่มที่ใครก่อนใครจะเป็นอาสาสมัคร สู้ๆสิคะสู้ๆนะคะ
มีใครไหมครับ เรารู้ว่าบางท่านต้องรีบเดินทางเราขอเวลาช่วงนี้แป๊บหนึ่ง
ขอเวลาแป๊บเดียวนะคะบางท่านอาจจะแบบว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะพลาดรถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราขอสักห้านาทีสิบนาทีนะคะให้น้องๆเขาขวัญผวาเล่น <laughs>